พี่สาวจุ๊บแจงคิดถึงจุมเบย สวัสดีค่ะทุกคน พี่จุ๊บแจง ไม่มาหาน้องเลยพี่จุ๊บแจง สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ไปค่ายเบื่อจูเบยชอบไปค่ายจูเบย อยาก มันอึดอัด ดูดิไม่งั้นต้องนั่งตรงนั้นอะ <laughs> อยาก
เห็นไหมวะ
ฮะ เห็นดิ ไม่งั้นมันต้องนั่งตรงนั้นอะ เข้าใจปะ
มันไม่ปอ จ่าหนูเอากระเป๋ามาให้ดูแล้วนะ
ไหนไหนไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ครีมรองพื้นอยู่ไหนวะเนี่ย หายทุกงานเลย ของหนู เพิ่งมาถึงค่ะ มันไม่เป็นอะไรหนูก็เห็นหนูเป็นคนแต่งหนูยังไม่เป็นไรเลย สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดี
ไม่เอาเปมาด้วยสวัสดี นะ
ฮะ
เปผูก
แหมพ่อก็นะ
อ้าวอยู่
บูลลี่
เปผูก นอน
จะต้องบูลลี่ บูลลี่หนูทำไมพ่อ อยากฟังคุยร้องเพลง <laughs> ไว้มีโอกาสนะคะมีโอกาสจะมาร้องเพลงให้ฟังนะ จานพัดลมหนูไม่เอาอ่ะ เอาที่เปิดอยู่แล้วเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน แอปค่ะแอป คือต้องต้องใช้แอปป่ะวันเนี้ยเพราะว่าโอ้โหเมื่อกี้หน้า หน้าเหมือนขับมอเตอร์ไซค์มา เหมือนขับมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้น่ะ ไหนจะหงไหนจะหัวไหนจะหน้าเนิ่น อันนี้ต้องใส่แอปหน่อย เอาแย้ว สวัสดีค่ะทุกคน ฝนตกกันเหรอคะ นะบอ ไม่ให้อภัยได้ปะ ถ้าให้อภัยต้องเดินอีกอะ ไม่ได้ อารมณ์ไม่ดี <laughs> ถ้าให้อภัยก็เดินอีกทั้งคืนเลยดิ พี่ตาลสวัสดีค่ะ
ลุงเต็มที่นะปุย
ฮะ
ลุงพยายามช่วยแล้วมันไม่ได้
ลุงโสไม่ต้องเลย
อาจจะ
คงไปบอกเจ้าคงไปบอกเจ้าภาพ
เออ
ว่าเดี๋ยวปุยไปรำ
เออ
อยากลำ
เวลาหน้าบท
อยากลำ
สองทุ่มสองทุ่มครึ่งชั่วโมง
เย้พี่จา ไม่ได้หรอกไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแต่ก็อะนะ
เอ้ยได้
นะมันมีสามสี
โอ๊ยโอ๊ย
สีดำมันขายไปแล้ว
ยังไม่ได้นัด
อันนี้น้ำอันนี้น้ำตาลเข้มไหนนี่น้ำตาลแดงอันนี้น้ำตาลอันนี้น้ำตาล
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยมันมีสาม อันน้ำตาลเข้ม
อุ๊ย
โอ้
ฮะ
โชคดีหัวหน้าไปสองคนเลยนะคุณแม่ไปด้วยก็เลยยืนยันว่าไปรำหน้าโบสถ์ แต่ที่แรกเขาไม่ให้เรารำ
ลุงโสไม่ต้องเลยปะพอลำก็คือลำ
ว่าเรา
ก็แค่นั้นแหละก็ยังพูดอยู่
ลูกสงสารลูกสงสารหลาน สงสารลูกสงสารหลาน
เออมันมาตั้งนานไม่เห็นเขาพูดนะว่าให้ลำไหนนะ
เออ
ก็ตอนแล้วก็หนูถามแล้วเขาบอกไม่ต้องลำ
เขามาให้รำไง
อันนี้มันเป็น
แล้วลุงโสเดินมาบอกหนูว่า
อันนี้มันออกจากแดงๆป่ะอันนี้มัน
เออ
ไปบอกเจ้าภาพว่าอยากลำ
อยากรำ
น้ำตาลเข้ม
เฮ้ยอะไรวะ
ป่ะ
ไหนดูสิ ไหนที่นี่ ใบเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
ไหนดูที่ที่ตัง
ได้ ของเราทำไมเราของพี่นนท์
พี่บอย
ใช่ใช่
น่ารักดีนะ
นี่อันนี้สีอ่อน
นี่มันต้องวัยรุ่น
เฮ้ยอันนี้สีอ่อน
สิบเจ็ดสิบแปดที่สะพาย
เออน่ารักสีเข้มอ่ะเอ้ยสีอ่อนอ่ะน่ารักเท่าไหร่ใบเท่าไหร่
นี่ต้องวัยรุ่น
เอาสองสีเลยก็ได้ แล้วหนูเอาด้วยใบ
ต้องวัยรุ่นแบบสิบหกสิบเจ็ดสะพายนะ
พี่จันจะบอกโดนพี่จันจะบอกโดนแย่งได้ไงในเมื่อหนูจ่ายตังค์
ตรงไหนก็สบาย
อืม
อันนี้ใช่ไหม โอเค ดีใจ
นะโบหนูเห็นกระเป๋าใบใหญ่อยู่อะ
ใช่ เดี๋ยวของมาเดี๋ยวฉันเอามาให้ดูก่อน เพราะว่าฉันก็ยังไม่เห็นว่าอันนี้ฉันเห็นของแล้วไงฉันก็เลยกล้า กล้าเอามา
โอเค
แต่ใบใหญ่อ่ะฉันฉันสั่งตัวอย่างไปอ่ะใบหนึ่ง
มิตรภาพมาดูใจ
ฉันเอามาดูเองว่าโอเคไหมถ้ามันโอเค
อืม เท่าไหร่ใบ
สองร้อยด้วยมั้งเนี่ย
สามร้อยเก้าสิบ
อุ้ย
อุ้ยฮีสาโกะถาม
เฮียเอ้ย
ก็ไปเก็บแต่บางคนยังไม่แต่งหน้าก็มีแต่งหน้า
แล้วไม่ต้องใช้
อันนี้อันนี้ร้อยหกสิบ
แล้วก็มี
ลองพื้น
สองใบ
ปียาซื้อใหม่ได้แล้วลูก
นี่พูดอะไรงั้นนะ ประกอบใช้อีกนะเห็นไหมนะ
เอ๊ะ จริงว่าไก่
รีบที่พี่จันให้เติมตังค์อ่ะทำไมรู้ป่ะ
จริงว่าไก่
ย้ำไม่เปิดว่าตังค์ที่ไปกดให้พี่จันนะเอาว่าเอาเก็บให้ด้วยเดี๋ยวมึงเอาไปด้วย
เพชรดาราฉาย ตายไปแล้ว ผมมาเหรอ
ตังค่าไอ้นี่คุยไงให้มันไปกดให้หน่อย
ผมก็น้องเขาอยู่เพราะ เล่นตลกมาเกือบยี่สิบปี
ค่าเบอร์อ่ะ
เล่นตลกเพราะมากเพราะโนเป็นลิเกนี่แหละ จ้าจ้า
เออนึกว่ารอบหัวนี่หว่า
แม่พระเอกดิแม่
ได้อยู่นะคุยเนาะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเกิด เดี๋ยวซวยจะเกิดเป็นพี่
ไม่แข็งอ่ะ
ไม่ได้แล้ว เออเองก็ได้น้ำพริกแม่ เอา เอาหมูจิ้มกับน้ำพริก รสแซ่บ
น้อง
ไกล โน่กับแน็กเดินไปหาหลวงพ่อ เออไอ้แน็กก็เป็น
วันนี้แขนยาวชุดสี
ผมผ้าแดงไปเลย
เขียว
โน่ก็แดงไป
แขนยาวเหรอ
แล้วก็ไปก้มกราบที่เท้าหลวงพ่อเขาบอกมันอ้อนจังเลยนะเนี่ย
อันนี้เธอลงแล้วใช่ไหม
อะไร
อย่างนี้นี่ใครไม่ดูมัน แยกแลกแบงค์ยี่สิบไปเลยจะตกรางวัล
อย่าพึ่งดิ โอ้โหทีละอย่าง
ไม่ไหนถามว่าเออมันลงน้อยลงน้อยใช่ไหม
ไม่เกิด
เป็นไข้อยู่เนี่ย
แม่พระเอก
ไม่รู้อ่ะ
แล้วบอกให้ฉันนั่งตรงนู้นนะ แล้วฝนตกขึ้นมานะ
ก็เดี๋ยวค่อยย้ายไปหูเธอดูดิเธอดู
อ๋อเขากลัวไปขายก๋วยเตี๋ยวมั้งเฮ้ย
ไหนอะ
เด่นชายต้องไปไก่ไก่แก้ว
ยาวชุดสีเขียวนะ
อืม
แนวแขนยาว
อืม
เด่น วัดป่าเลไลอ่ะเขาแค่ปิดทองอย่างเดียว เพราะว่าเป็นวัดอารามหลวงอ่ะ แล้วเกิดปัญหาขึ้นมา เลื่อนไป ก็ขนาดงานเนี้ยนะ นายอำเภอจะไม่เซ็นให้ เจ้าวาดบอก ให้ผมทำไง เลื่อนไป เจ้าวาดบอกว่าเลื่อนได้ไงเนี่ยไฟพระราชทานเนี่ยในหลวงเซ็นวันกำหนดวันไปแล้ว เพราะว่างั้นแล้วแต่นายอำเภอไม่เซ็นแล้วแต่นะแต่ผมรับผิดชอบนายอำเภอรีบเซ็น เจ้าวาดฉลาดไปละ นี่ไฟพระราชทานในหลวงกำหนดวัน
ไปไหน ไปไหน
ให้ผมทำยังไง หามากเจ้าวาด ไฟพระราชทานเพลิงในหลวงกำหนดวันมา
แพ้ไม่ต้องไปเลยนะ
ไปไหนกัน
เออ ให้มันรู้ไปเถอะ
ไปไหนกัน
ฉันเป็นนายกฉันจะสั่งยิงคุณก่อนเลยคนแรก
ไปไหนกัน
อะไร ก่อนที่จะสั่งมายิงต้องสั่งมาข่มขืนก่อน
บอกบอกนายกเลยนะว่าอย่าแตกแถว
หนูไงลุงโสหนูเป็นเองถ้าหนูได้เมื่อไหร่หนู
จ้าจ้า
กระเป๋าใครอะปุย
จะสั่งมาข่มขืนก่อน
โอเคโอ้ยมึงโดนแน่มึง
เป่าอะไร ไม่รู้
อ่ะเธอใช้นี้ไปก่อน เฮ้ยไฟสีเหลืองได้ด้วยนะ
น้อ ง น้องจะแต่งหน้าสีอะไรอ่ะ
นี่มันไฟสีเหลืองได้ เอาไว้
เธอเธอไอ้ยี่สีพีชมาเนี่ยมีสีเดียวเหรอ
อันอันซื้อละ
เฮ้ย
เอาเปล่า
เท่าไหร่โบนัส
แต่งหน้าสีเพี้ยนแน่เลยว่ะ
มันใช้อะไรแบตเตอรี่
ลองไหมล่ะลองไหม
โซลาร์เซลล์
มันใช้แบตเตอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอ
แบตเตอรี่เหรอ
จะเอาขาตั้งก่อน
ไม่รู้จะไปซื้อไม่ติดในรถอันหนึ่ง
เออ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  โอ้ย สวัสดีทุกคนนะคะ
แกเก็บไปด้วยนะ
แต่ฉันแต่งได้นะเว้ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มืด
ฉันแต่งได้เธอฉันไอ้แบบปกติเธอไม่ได้แต่งขาวอยู่แล้ว คำๆไป
ลองดู
สีหน้าจะได้ไม่ต้องไปไอ้นี่พี่โน่เขามากไง
ไม่เหมือนกันดูของไฟสีเหลืองเหมือนกันเขาสา
ไม่เอาสีเหลืองได้ว่าเอาสีขาวอ่ะ
เขาสามี สีขาวเหรอเนี่ยเหรอ
เออเอาสีนะ
ไม่ถึงขาวชูกำลังหรือเปล่าเขาบอกว่าชู
เป็นไง
ช่างแต่งหน้าของจริงวะ
อุปกรณ์พร้อม
เอ้ยเดี๋ยวขาวครึ่งหนึ่งเลย
เอ๊ะไข่ขาวเนี่ย
หลังคาหลังคางานหน้าหลังคา
ไข่ขาวเนี่ยประมาทหรือว่ายังไม่เต็มที่
ดูด้วยนะ
ประมาทใช่ไหม
สวัสดีค่ะพี่เต้ยคิดถึงจุม
ก็ปรับปัญหาประมาทไปเล่น เราอยู่ไปเองไม่ต้องไปอะไรเต็มที่ร้องเรื่องให้มัน หรือว่า อะไรครั้งแรกต้องสุดๆเลย แล้วไปประมาณมันก็กลายเป็นด้อยไป
อะไรลุงโส โอ้โห มีที่อื่นไหมเนี่ย
ใครเล่น
นั่งตรงนี้ว่างที่เดียวเหรอ
คุย คุยกับไผ่ขาวเขา
ฝั่งนู้นว่างไหมที่นั่งอะ
คุยกับไผ่ขาว
ฝั่งนู้นสวัสดีค่ะฝั่งนู้นไม่ว่างเลย
ก็ได้เสือลุงปูเอง
คือเมื่อกี้หนูได้ยินอะเสียงลุงโสได้อยู่ฝั่งนี้ไงแต่ตอนนี้ไปฝั่งนี้แล้ว
ก็คุยกับไผ่ขาวเขาไง
โอ้ย
ฝั่งนู้นคุยกับปุย
ไม่ค่อยได้เจอเนาะ
เออแค่เสือนี่ปูลุงปุยคุณปูเองอันนี้ปูให้ปุยเลย
เรื่องเยอะไง อ๋อ อ๋อปูให้หนูโอเคโอเคโอเคงั้นพูดไปเถอะงั้นพูดไป
ถามดูสิจริงเปล่าแต่มันม้วนอยู่ไงบอกก็มีเสือไม่ปูไม่ทำหน้า
อืม เดี๋ยวเสียงผ้าจะแห้งแล้วนะ
นี่ test สิงอ่ะ test มันเครื่องมันร้อน
อ๋อ ให้เครื่องร้อน
โอ้ยตั้งหลายวันปุยไอ้หนุ่มที่ สิบเก้า
อยู่บ้านไม่ได้พูดเหรอ
เฮ้ยจ้าเอ๋โอ้ตกใจมันอะไรลูก
อังโส อยู่บ้านไม่ได้พูดไง
ไม่ได้พูด
อ๋อ
บ้านคุยกับแม่แล้ว เลี้ยงหมาสามตัว เลี้ยงหายโบอยู่บ้านเลี้ยงหมาสามตัว
นั่งเลี้ยงหมาอย่างเดียวเลย
หายโบเลยโบจะรู้
สงสารว่ะ งั้นลุงโสนั่งไงเดี๋ยวหนูไปนั่งที่อื่น
ลุงก็ไปแล้วลุงนั่งเวลาแล้ว
เดี๋ยวไปอยู่ข้างเวทีหนูก็ไปคุยด้วย เดี๋ยวหนูก็ไปหา
ลุงกี่โมงแล้ว แล้วก็หาวด้วย
ลุงโสกี่โมงแล้ว ชอบถามลุงโสกี่โมงแล้วหนู ลุ้นเวลาแบบ
ลุงกี่โมงแล้วเนี่ยเออ
เล่น เล่นลิเกลุ้นลุ้นเวลา
อะไรหนู
เนื้อเอ้ยหมู
เจ๊ลูก คุยว่า
หมูแล้ว
อะไรอีกอ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนูเสียงดังหน่อยนะ
กันมีที่เสียบมั้งไหม
ป้าเต่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ ไว้ด้วย เดี๋ยวเอาเข้ามาเอา
เห็นไหมแล้วแล้วก็เจอเห็นไหมล่ะโถ แล้วก็บอกว่าไม่ถามเราก็รู้ว่ายังไงก็ต้องเจอ
เจออะไร ใคร
ป้าเต่าอ่ะ
ไม่รู้เลย มาไงไม่รู้หลงมา
อ๋อ
เจ๊ปูฉันขอยืมตัวอย่างกระเป๋าหน่อยเด็ก
เอาไปเลยเอาไปเลยค่ะ
นั่นแหละสองสีเลยพี่จับ
เข้าไหมดูด้วยกัน
เผื่อลูก เผื่อลูกค้าจับ
อะไร
เข้าไหมดูสิ
เข้าปะ
หืม มองดิมองเห็นที่ไหนล่ะ
ดูไม่ออกไม่เห็นอ๋อปุยปุยอยู่ดูนี่เข้าปะ
เออ เออใช่เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว ปล่อยไว้ไงแม่ไม่ต้องไปสนใจมัน เดี๋ยวค่อยมา ที่ช้าคอยปุ้มมันนะ
อะไรเอ่ย อะไร สวัสดีค่ะ วันนี้ไฟนี่เนี่ยหนูมานั่งไกลหนูมานั่งไกลคนอื่นเหรอ
ไปดีกว่าว่าหลังๆคุย พูด
โอ้โหลุงโส
ตลอด พูดไม่หยุด
แหมเดี๋ยวนั่งเหงาซะนะนั่งกับหนูนี่หนูคุยเป็นเพื่อน
เดี๋ยวสีเดียวกับหนูเลย เดี๋ยว สีเดียวกับหนูเลยเดี๋ยววางคู่กันอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่นา